ต่อไปเป็นเรื่องของการ จัด scene นะคะ ก็ สำหรับ scene นะคะ scene ก็คือฉากต่างๆนะคะ ก็ถ้าบางคนใช้แค่หนึ่ง scene ในการนมัสการวันอาทิตย์แล้วก็มีหลายอย่างที่ต้องทำมากมายนะคะ แล้วก็คิดว่า เอาไว้หน้าจอเดียวเลยจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ก็อาจจะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะที่ถ้าเราใช้แค่จอเดียว scene เดียวนะคะ ก็ อาจจะทำให้ดูอึดอัดเนาะเพราะว่าเราอยากจะสื่อสารกับสมาชิกหลายอย่างมากเนาะทั้งเลขบัญชีธนาคาร PR อาทิตย์หน้ามีอะไรหรือว่า ตอนนี้คอมเมนต์มายังไงอยากจะใส่ motto ด้วยค่ะก็ภายใน scene เดียวนะคะ ก็อาจจะทำให้ดูรกเนาะรกหูรกตาอึดอัดได้นะคะก็เพราะฉะนั้นการจัด scene ก็จะช่วยให้เรานะคะ ที่จะทำให้ ภาพต่างๆที่ออกมานะคะ จะสวยงามแล้วก็ เป็น ดูเป็นระเบียบนะคะ ก็ สำหรับคริสตจักรมหาพรนะคะ ก็ตอนแรก ๆที่เราเริ่มไลฟ์นะคะ ก็ ยังไม่โปรเท่าไหร่นะเราก็มีการทำ storyboard นะคะ <laughs> ไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่ทั้งคนเขียนโปรแกรมนะคะ ก็อย่างเช่นพี่ทรายใช่ไหมพี่ทรายจะเป็นคนที่เขียนโปรแกรมในแต่ละอาทิตย์ แล้วก็ จะมีพี่อีกหนึ่งคนที่จะช่วยวาง storyboard ให้กับเราว่าให้คนที่ทำ OBS เข้าใจว่า ในแต่ละช่วงเวลาโปรแกรมจะออกมาภาพเป็นแบบไหนเนี่ยค่ะซึ่งคนนี้ก็จะเป็นกราฟิกที่ช่วยเรา ที่ช่วยทำกราฟิกไว้ให้เราอยู่แล้วค่ะเขาก็จะเอา scene แต่ละ scene มาให้เราดูว่า อันนี้เป็นฉากแบบนี้นะเขาอยากเห็นแบบนี้ตามที่พี่สายกำหนดไว้ค่ะก็เอามาเรียงเป็น โปรแกรมแต่ละโปรแกรมค่ะก็การทำ storyboard จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจตรงกันมากขึ้นค่ะว่า ภาพหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนค่ะก็เพราะฉะนั้นสำหรับตัวอย่างของคริสตจักรมหาพรนะคะ ก็ในแต่ละ อาทิตย์นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นช่วงของการกล่าวต้อนรับเนาะก็จะขึ้น ว่าสมาชิกคอมเมนต์ยังไงบ้างนะ มีใครคอมเมนต์มีใครกำลังออนไลน์อยู่นะคะ เราก็จะได้เห็นด้วยกันเนาะแล้วก็PR ต่างๆนะคะ นี่ก็เป็น scene ต้อนรับนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็น scene ในช่วงของการนมัสการค่ะ ก็นมัสการก็จะมีแค่กล้องมีเสียงมีโลโก้ แล้วก็เนื้อเพลงค่ะ ก็สามารถที่จะ ออกมาก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็ในส่วนของพี่กราฟิกที่เขาแนะนำเราก็คือ ภาพที่สวยงามก็ควรมี white space นะคะก็คือมีช่องให้หายใจเนาะ <laughs> ให้คนดูเห็นแล้วก็หายใจออกค่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ scene ในช่วงของการเทศนานะคะ ก็สำหรับโบสถ์เราใช้เป็นภาพนะคะ ก็คือเราทำภาพทุกอย่างก่อนวันอาทิตย์นะคะ ทุกอย่างแล้วก็เช็คกันให้เรียบร้อย แล้วก็วันอาทิตย์เราเอาภาพมาใส่เรียงเรียงกันนะคะ อันนี้ก็เป็นโซน scene สุดท้ายที่หลิวมีก็คือ scene เกี่ยวกับการถวายทรัพย์นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นการจัด scene โดยใช้ overlay นะคะ หรือว่าภาพนะซ้อนกับวิดีโอนะคะ อันนี้เป็นภาพตัวอย่าง scene นะคะ อย่างเช่น scene welcome ที่เราจัดไว้นะคะ ก็จะมี slide show นะคะ ซึ่งอาจจะเป็น PR ต่างๆนะคะ แล้วก็มีวิดีโอกลุ่มเซลล์เห็นไหมมีโลโก้ มีวิดีโอที่เราอยากจะนำเสนอในช่วง 15 นาที 5 นาทีอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มนมัสการนะคะก็เราก็สามารถเปิดปิดตานะคะได้นะคะ ว่าเราอยากจะเลือกใช้อันไหนบ้างนะคะ แล้วก็ scene ต่างๆ อย่างอื่นก็จะมีประมาณนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการจัด scene เนาะก็มีประมาณนี้นะคะ